นิทานเรื่องนกอินทรีกับหมาจิ้งจอก แม่นกอินทรีตัวหนึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ และแม่หมาจิ้งจอกก็ขุดโพรงอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ สัตว์ทั้งสองสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป แต่แม่นกอินทรีกลับไม่สนใจ แม่หมาจิ้งจอกโกรธแค้นมาก จึงรีบวิ่งไปหาเชื้อเพลิงมาจุดไฟสุมโคนต้นไม้ ทำให้ไฟเริ่มลามขึ้นไปที่รังนกอินทรี แม่นกอินทรีกลัวลูกจะเป็นอันตรายจึงเริ่มสำนึกผิดได้ วันหนึ่งขณะที่แม่หมาจิ้งจอกออกไปหาอาหารจึงรีบนำแม่นกอินทรีจึงฉวยโอกาสโฉบจับลูกหมาจิ้งจอกไปเป็นอาหารให้ลูกของตน ลูกของหมาจิ้งจอกไปคืนให้หมาจิ้งจอกแต่โดยดี แม่หมาจิ้งจอกกลับมาเห็นเข้าพอดีจึงอ้อนวอนขอลูกคืนอย่างน่าเวทนา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อไม่ประสบภัยด้วยตนเองย่อมไม่รู้ถึงความทุกข์ร้อนของผู้อื่นครับ จบแล้วครับ ฝันดีทวีสุขครับ